กราบสบายดีและสวัสดีกันเบิดซุผู้ซุคน ตอนนี้บ่าวแมนไชกำลังอยู่ที่ตลาดซางเจียง ซึ่งว่าเป็นตลาดของจีนเนาะ อยู่ในเวียงจันทน์ มื้อนี้บ่าวแมนไชสิพาทุกคนมาเลาะเบิ่งเลาะชมอาณาจักรการค้าของจีนเนาะ อยู่ในลาวหรือว่าอยู่ในเวียงจันทน์เนาะทุกคน ตอนนี้บ่าวแมนไชก็สตาร์ทออกจากหน้าของศูนย์การค้าใหญ่ในซังเจียงเนาะทุกคน นี่เนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของมื้อนี้ทุกคน บรรยากาศก็อากาศก็ค่อนข้างร้อนแหน่มื้อนี้อากาศประมาณ สามสิบเจ็ด องศา และตึกที่ว่ากำลังสร้างใหม่ซ้ายมือเรานี่เนาะ น่าจะเป็นศูนย์การค้าแห่งใหม่อีกเนาะ ถือว่าบ่อนนี้ก็แต่ก่อนก็ไฟไหม้เนาะ ก่อนที่จะมาสร้างตัวนี้เนาะ และพื้นที่ตัวนี้ก็เป็นพื้นที่เก่าของตลาดจีน ตลาดซังเจียงนี่เนาะทุกคน ก่อนที่จะมาสร้างตึกทางขวามือที่เราเห็นตึกใหญ่ๆนี่เนาะ แต่ว่าปัจจุบันก็ถือว่าตึกใหญ่ก็ผู้ที่แม่ค้าชาวขายเนาะที่ว่ามาค้าขายก็ถือว่ายังบ่เต็มเนาะ มีการเปิดขายเพียงแต่สองชั้นเท่านั้นเนาะ จากที่ว่าตึกมีหกชั้นเนาะทุกคน ก็ถือว่าว่างชั้นสาม สี่ ห้าเนาะ หกก็ถือว่าว่าง นี่เนาะ ตอนนี้บ่าวแมนไชก็พาทุกคนมาเบิ่งทางด้านหลังของศูนย์การค้าเนาะ บ่อนนี้ก็สิมีซูเปอร์มาร์เก็ตของสินค้าจากจีนทุกคน อยู่บ่อนฮ่อมที่ว่าบ่าวแมนไชพาเข้ามาเนาะ แต่ว่าบ่าวแมนไชก็บ่ได้เข้าไป จะพาทุกคนไปเบิ่งในเขตเส้นทางเตสองเนาะ ที่ว่าเป็นอาณาจักร <laughs> ของชาวจีนที่ว่ามาค้าขายอยู่ในลาวหรือว่าเวียงจันทน์นี่เนาะทุกคน นี่เนาะ เราสิเห็นมีแต่ป้ายจีนเต็มไปเบิดเนาะ และทางหน้าของเราก็สิมีแต่โรงแรมอพาร์ตเมนต์ที่ว่าชาวจีนมาลงทุนเนาะ และในเขตนี้ก็ถือว่าเป็นเทื่อที่สามแล้วเนาะที่ว่าบ่าวแมนไชได้พาทุกคนมาชมเนาะ ถือว่าในตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายเติบเนาะ จะมีการก่อสร้างห้างร้านแล้วก็ตึกอาคารอยู่สองฟากทางนี้กันหลายขึ้นกว่าเก่าทุกคน หลังจากเบิดสภาพโควิดไปเนาะ ก็ถือว่า การค้าขายอยู่ในนี้ก็กลับมาคึกคื้น ถึงสิมีวิกฤตเงินเฟ้อเนาะ แต่ว่าอยู่ในเขตนี้ก็ถือว่ายังคึกคื้นอยู่เนาะ ถือว่าคนจีนก็ยังหลั่งไหลกันเข้ามาลงทุนอยู่เนาะ อยู่ในเขตนี้โซนนี้ทุกคน สำหรับถนนเตสองหรือว่าทีสองเนาะทุกคน นี่เราจะเห็นทางด้านซ้ายมือนี่สิมีแต่ป้ายจีนเลยเนาะ กับตัวหนังสือลาวเรียงๆกันเลย ถือว่ามีแต่สินค้าที่ว่านำมาจากจีนเนาะ ที่ว่ามาขาย บ่ว่าสิเป็นหลายๆอย่างเนาะ สินค้ากลจักร กลจักรหนัก จนถึงเครื่องมือกสิกรรม เครื่องมือใช้สำหรับอุตสาหกรรมต่างๆเนาะ ถือว่ามีเบิดแถวนี้ บ่ว่าจะเป็นสายไฟหรือว่าท่อเนาะ ในการก่อสร้างตึกอาคารต่างๆก็มีเนาะในเขตนี้ และก็อะไหล่เครื่องกลจักรหนักเนาะ ที่ว่าเขาเจ้านำเอามาขายในเขตนี้ แต่ในเขตนี้ก็สิอยู่ในเขตบ้านอุโมงค์เชื่อมต่อกับเขตบ้านดงป่าสักเนาะทุกคน ในเขตนี้ นี่ก็ไฟแดงดงป่าสักนี่นี่ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปก็สิออกไปสู่เส้นทางไปดงนาโศกเนาะ ถ้าเลี้ยวขวาก็สิเข้าสู่หมู่บ้านดงป่าสัก ออกสู่ถนนอาเซียน และถ้าเราไปซื่อนี่ก็ขึ้นไปสู่เขตตลาดแลงหนองด้วงเนาะ จะออกไปเส้นทางได้หลายเส้นทางทุกคน บ่ว่าจะออกไปเส้นห้วยหงส์หรือว่าจะออกไปโพนสว่างหรือว่าออกไปประตูชัยเนาะ สามารถเดินทางขึ้นจากเส้นนี้ได้เนาะทุกคน นี่เนาะเราจะเห็นในเขตนี้ก็ยังสิมีแต่กิจการของคนจีนเนาะ สำหรับถนนเตสองในเขตนี้ ในระยะทางประมาณสองกิโลนี่เนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจจีนจะมีเบิด ร้านตัดผม มินิมาร์ท ห้างร้านโรงแรมเนาะ หลากหลาย ถือว่าถ้าจะคิดไล่ตามสองเส้นทางนี้น่าจะประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ สำหรับกิจการที่ว่าเป็นของชาวจีนในถนนเตสองเนาะ จะมีเบิดทุกอย่าง เธค ร้านบันเทิง ร้านอาหารจีน ทุกอย่างเนาะทุกคนอยู่ในเส้นนี้ ถ้าเรามากลางคืนนี่ก็สิเห็นมีแต่ไฟเนาะ สิเป็นสไตล์แบบเมืองจีนนั่นแหละเนาะ ที่ว่าส่วนใหญ่เขาเจ้าจะเน้นไฟแสงสีแบบมิบมับเนาะ สำหรับเมืองจีนเนาะ สำหรับเมืองจีนเราก็สิเห็นเนาะ เพิ่นก็มักจะมาตกแต่งอยู่นี่ก็คล้ายๆคือกันเนาะทุกคน ทางซ้ายมือที่เราเห็นนี่ก็สิเป็นศูนย์ของรถเชฟโรเลตเนาะ ที่ว่าเป็นตึกกำลังสร้างขึ้นต่อขยายเนาะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศการจราจรเนาะในเวลาประมาณ สิบสองโมงทุกคน ตอนนี้ก็ถือว่าการจราจรก็เบาบางเนาะ ไปได้สะดวก แต่ว่าสำหรับเส้นทางนี้ก็ยามชั่วโมงเร่งด่วนเนาะ ตอนเช้าและตอนแลงเนาะ ประมาณชั่วโมงเลิกการก็สิรถติดคือกันเนาะในเส้นนี้ ถือว่าเป็นอีกถนนสายหลักหนึ่งเนาะที่ว่าขนานกับถนนอาเซียน เป็นถนนเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองเนาะ สำหรับใจกลางเมืองของนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือประตูชัยเนาะ ศูนย์กลางเศรษฐกิจต่างๆเนาะ จะอยู่แถวประตูชัย และนี่ก็สิเป็นสี่แยกไฟแดงหนองด้วงทุกคน เราเลี้ยวขวาไปนี่ก็สิออกไปสู่โรงแรมคราวน์พลาซ่า สอดออกสู่หน้าของสวนเจ้าฟ้างุ่มเนาะ ถ้าเราเลี้ยวขวาไปเมื่อกี้เนาะ แต่ตอนนี้บ่าวแมนไชก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเขตตลาดแลงหนองด้วงเนาะ ซึ่งเป็นอีกเขตหนึ่งที่ว่ามีกิจการอาณาจักรของชาวจีนที่ว่ามาลงทุนค้าขายอยู่ในนี้ก็ค่อนข้างหลายเนาะทุกคน แต่ก็สิเบาบางกว่าเขตซังเจียงเนาะ สำหรับในเขตนี้ก็ยังสิมีธุรกิจ และก็ห้างร้านเรือนของคนลาวหลายเติบเนาะในเขตนี้ ซึ่งในเขตนี้ก็ธุรกิจชาวจีนนี่ก็สิอยู่อยู่ประมาณ ถ้าเฉลี่ยนี่สิอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ในเขตนี้ก็ที่ว่ามีคนจีนมาอยู่เนาะในเขตนี้ นี่เนาะเป็นบรรยากาศ แต่ก่อนจะเป็นศูนย์การค้าเก่าเนาะที่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ได้ทุบไปแล้วเนาะแล้วก็มาสร้างเป็นตึกที่เราเห็นนี่ ถือว่าเป็นตึกทั้งเป็นทั้งศูนย์การค้าแล้วก็โรงแรมอพาร์ตเมนต์เนาะทุกคนในเขตนี้ นี่เนาะจะเป็นในเขตตลาดแลงหนองด้วงเนาะทุกคน ในเขตนี้ก็ส่วนใหญ่ก็สิเป็นเครื่องมือการช่างเนาะที่ว่าเขาเจ้าเอามาขายแล้วก็เครื่องอะไหล่กลจักรหนัก กลจักรเบาแล้วก็เครื่องของการเฮ็ดกสิกรรมต่างๆเนาะทุกคนในเขตนี้ก็สิมีหลายๆธนาคารเนาะที่ว่ามาเปิดอยู่นี่ก็สิมีทั้ง เจ ดี บี แล้วก็พงสวรรค์ ธนาคารการค้าต่างประเทศเนาะอยู่ในนี้ถือว่าธนาคารหลักๆอยู่ในนี้ก็ถือว่าครบเนาะอยู่ในโซนนี้ และในโซนนี้ก็ถนนหนทางก็สิมีบ่อนเป่เพนำทุกคนในเขตนี้เนาะเพราะว่าในโซนนี้ก็ถือว่ารถก็หนาแน่นเนาะยามแลงๆนี่เนาะถือว่าครึกครื้นเลย แล้วก็ติดเนาะในเขตนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการพามาเลาะมาชมเนาะในเขตอาณาจักรการค้าของชาวจีนที่ว่ามาค้าขายอยู่ในลาวเนาะทุกคน และสำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้ทุกคน บ๊ายบาย